คุณแม่คุยกับท่านเจ้าคุณ <laughs> รู้จักท่านเจ้าคุณไหม <laughs> นั่นน่ะ <laughs> คุณแม่คุยกับท่านขุน <laughs> โอเคโอเคอ่ะ พอแล้วนะคะพอแล้วนะคะ ช่างสวยเหลือเกินแก้วตา หยาดฟ้า ลงมาหรืออย่างไร ช่างหวานน้ำคำพร่ำไป หวั่นใจ จะสวยไม่นาน หยาดเยิ้มอย่างนี้ หรือมีใดปานน้องลอยมาจากสะพานชอบไหมคะหนูชอบมากเลยค่ะคุณแม่เคลิ้มเลยค่ะเคลิ้มเลยคุณแม่หวีผมให้หนู <laughs> หนูชอบมากเลยหนูรักคุณแม่ค่ะหนูรักคุณแม่หนูก็ทำความดีให้แม่ถูกหวยนะไม่เห็นให้แม่ถูกหวยเลยเพราะวันนี้แม่ไม่ได้ซื้อ ไม่เคยให้แม่ถูกหวยรางวัลใหญ่เลยนะ รางวัลที่หนึ่งแม่จะซื้อแม่จะเลี่ยมฟันทองให้ลูก <laughs> แม่มีแผนเพราะลูกฟันไม่มี แม่ก็ไม่ต้องเลี่ยม <laughs> ลูกไม่มีฟันเลย <laughs> แม่ก็จะเลี่ยมฟันให้ลูกเพราะแม่มีแผน แม่รู้ว่าลูกไม่มีฟันแม่จะได้ไม่ต้องเสียทอง <laughs> แม่จะเลี่ยมฟันทองฝังเพชรของแม่จะฝังเพชร ฟันแม่จะฝังเพชรนะเขี้ยวแม่นะ <laughs> ยิ้มขึ้นมาแล้วก็ <laughs> ใครๆก็อยากจะเห็นฟันแม่ ใครๆก็อยากเห็นฟันแม่ทั้งนั้น นะคะ <laughs> นะคะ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 อืมอืม <laughs> เพลงคำเธอรวมกัน มีจริงดังพร่ำลือไพร จะเพียรคอยดูใจ หัวใจพี่ไม่ แปรผัน ยอลงไปกี่ละเนี่ยหนูชอบเอาเอามือตบ หัวหน้าแม่นี่เป็นโรคอะไรโรคจิตหรือเปล่าเนี่ย ฮะ จิตหงุดหงิมป่ะเราอะฮะ จิตหงุดหงิมเหรอ ยอเลืองไปกี่ลายได้สม ชมพี่ชมน้องเจ้าเท่านั้น น้องเกรงจับได้ ไล่ทัน โทหรือไทยคิดวันอันใด ลิ้นลมคมคำจังชื่นจังช้ำชื่นใจ พอเบื่อก็ไป ใช้ลิ้นยอใหม่ อีกเอ่ย ช่างสวยเหลือเกินแก้วตา เดี๋ยวค่อยดูนะคะพรุ่งนี้ของจะขึ้นอีกมาอีก นับตั้งแต่วันนี้ไปของจะขึ้นขึ้นขึ้นไม่มีลงเลยนะคะตั้งแต่อีก ไอ้โครงการเนี้ย <laughs> มันมาเนี่ย เดี๋ยวก็ดูนะคะ ขึ้นไปเรื่อยอะของ จะเพียงคอยดูใจ หัวใจ พี่ไม่ แปรผัน ยอมลืมไปพี่ได้ได้สม ชมพี่ชมน้องเจ้าเท่านั้นขอบคุณทุกท่านเลยนะคะขอบคุณเจ้าคุณขอบคุณบ่าวศักดิ์ขอบคุณคุณเล คุณเลไลนะคะขอบคุณนะคะขอบคุณทุกท่านเลยนะคะ ขอบคุณที่นั่งอยู่สี่ท่านนะคะ ขอบคุณนะคะแล้วมาเจอกันอีกครั้งหนึ่งนะคะตอน เที่ยงคืนไปแล้วนะคะขอบคุณนะคะแต่ตอนนี้ยังนั่งอีกแป๊บหนึ่งนะคะ <laughs> ท่านเจ้าคุณยิ้มใหญ่และยิ้มล่าใหญ่ไปบ้านไหนตอนไหนมายิ้มมีความสุข <laughs> จะเพียง จะเพียงคอยดูใจ หัวใจ พี่ไม่แปรผัน ยอมลืมไปพี่ไม่ได้สม ชมพี่ชมน้องเจ้าเท่านั้น น้องเกรงจับได้ ไล่คัน โอ้หรือไทยคิดวันอันใด ลิ้นลมคมคำฉันชื่นฉันช้ำชื่นใจ พอเบื่อก็ไป ใช้ลิ้นยอใหม่อีก